เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมสี เทาใหม่นะฮะที่จะมาแทนสีเทาแลมโบนะครับที่เขาเรียกว่าสีเทาเอลบูทนะครับสีเทานี้เป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยววันนี้ได้เห็น แล้วก็เดี๋ยวพาเดินรีวิวรถคันนี้ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะครับก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะฮะกับ สีเทาที่จะมาแทนสีเทาแลมโบ ใหม่นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง ทาง YouTube Channel ช่องนี้นะครับช่องหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งเดี๋ยววันนี้ผมมีรถ1คันนะครับที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะส่งมอบ ถึงมือลูกค้าแล้วนะครับก่อนที่จะถึงมือลูกค้าเดี๋ยวผมพามาชมความสวยงามของรถคันนี้ก่อนนะครับว่า รถคันนี้กับสีใหม่สีนี้นะครับ การตกแต่งเป็นยังไงบ้างขอบอกนะฮะคันนี้คือลูกค้าเจ้าของรถได้ออกแบบการตกแต่งเองนะครับแต่งเสร็จแล้วผมก็อยากให้ ลูกค้าท่านอื่นได้เห็นความสวยงามของรถคันนี้นะครับก็เดี๋ยวไปชมกันฮะกับรถคันที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมกับรถ Space Cab 1.9L กับสีเทาใหม่นะฮะสีเทา L Boot นะครับก็เป็นสีที่มาประจำการแทนสีเทาแลมโบ เดี๋ยววันนี้ผมพาเดินชมรอบคันเนาะแล้วก็ รายละเอียดต่างๆสำหรับการทำไฟแนนซ์นะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวไปชมรถคันนี้กันด้วยกันนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับคันที่อยู่ด้านหน้าผมคันนี้นะครับคันนี้ก็คือเป็นรถ Space Cab 1.9L เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ของ Isuzu นะครับที่มาประจำการแทนเครื่องยนต์ 1.9 นะครับกับสีนี้กับสีเทาใหม่นะฮะสีเทา เอลบรูท สีนี้ก็มา ประจำการแทนสีเทาแลมโบเช่นเดียวกันนะครับกับคันนี้การตกแต่ง ก็ เขาบอกนิดนึงนะครับคันนี้ลูกค้าท่านนี้เจ้าของรถท่านนี้นะครับได้ออกแบบการตกแต่งเองนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมเนาะว่าการตกแต่งสำหรับคันนี้เป็นยังไงบ้างเผื่อที่จะเป็นแนวทางสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการที่จะต้องการทำเรื่อง รถสีนี้นะครับการตกแต่งโทนแบบไหนที่อาจจะตอบโจทย์สำหรับตัวลูกค้าเนาะก็เดี๋ยวลองชมรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวท้ายสุดเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ชมอีกที สำหรับคันนี้นะครับคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ ไอแบนนะครับอันนี้ก็คือใส่ล้อขนาดความกว้างอยู่ที่ 8.5 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 255 50 คันนี้กดหน้าลงมาแค่1นิ้วนะครับนี่ฮะ กดลงมาแค่นิ้วเดียว ก็ไม่เยอะนะครับ คอนเซปต์ของลูกค้าท่านนี้ก็คือ ไม่ต้องการให้ล้อล้นนะครับต้องการล้อ ก็คืออยู่ในซุ้มแล้วก็ต้องการความนิ่มนวลด้วย อันนี้ก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับส่วนล้อหลังนะครับนี่ฮะ ล้อหลังก็ใส่ ขนาดความกว้างของล้อเท่ากันแล้วก็ขนาดยางเท่ากันนะครับ255 50นะครับขนาดความกว้างของล้ออยู่ที่ 8.5 นิ้ว ด้านหลังโหลดลงมาแค่2นิ้วนะครับนี่ฮะ อันนี้คือทรงของรถคันนี้ หน้า 1 นิ้ว แล้วก็หลัง 2 นิ้วนะครับ ก็คือโหลดไม่เยอะเน้นความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับ แล้วก็ขนาดของยางที่ค่อนข้างหนา ก็จะทำให้การขับขี่ค่อนข้างจะนิ่มนวลขึ้นนะครับ แล้วก็ เดินทางต่างจังหวัดได้สบายๆครับทรงแบบนี้ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการซิ่งนะครับ ต้องการนำรถไปใช้งานจริง ๆ แล้วก็เดินทางต่างจังหวัดขับกับถนนที่ไม่ค่อย ดีสำหรับเมืองไทยนะครับ ทรงแบบนี้ผมบอกเลยตอบโจทย์สำหรับลูกค้าแน่นอนนะครับ ส่วนด้านท้ายของลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็คือทุกอย่างเดิมหมดนะครับกันชนหลังก็คือรุ่นนี้จะมีกันชนหลังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างไม่มีถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็นี่ฮะเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ เครื่องยนต์นี้ก็คือ 2.2 DDI Max Force ก็ เป็นรถรุ่นที่สีนี้ผมว่าน่าจะมาแรงครับ เพราะว่ามันสีที่มาแทนสีเทาแลมโบนะครับ อย่างรุ่น L ก็คือเอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นไฟท้าย 3 ช่องอยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะนี่ก็คือเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ แล้วก็สิ่งที่ได้สำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ก็จะมีกระบะ liner ให้ด้วยนะครับเนี่ยครับ กระบะ liner ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมี ล็อกฝาท้ายด้วยนะครับ อันนี้คือเราติดตั้งล็อกฝาท้ายให้สำหรับลูกค้านะครับ เวลาลูกค้ากดรีโมทล็อกรถฝาท้ายล็อกด้วยนะครับ แต่ถ้าเวลาลูกค้าจะเปิดฝาท้ายลูกค้าต้องกดรีโมทเปิดประตูด้วยนะครับ ก็คือหลักการง่ายๆ ลูกค้าเปิดประตู ก็ฝาท้ายเปิดด้วย ลูกค้าจะล็อกรถก็คือฝาท้ายล็อกด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยสำหรับ ไฟท้ายนะครับ เพราะไฟท้ายหายค่อนข้างบ่อยนะอันนี้ก็คือจัดให้สำหรับลูกค้านะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับสำหรับ การตกแต่งนะฮะรถจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตกแต่งเนาะแต่ถ้าลูกค้าบางท่านชอบที่เป็นล้อเดิมติดรถก็ได้นะครับเป็นล้อขอบ 16 ติดรถ หรือว่าล้อแม็กลายอื่นๆล้อ 18เงี้ยก็มาออกแบบดีไซน์ร่วมกันนะว่าลูกค้าต้องการ อยากให้รถของตัวเองเป็นทรงแบบไหนนะครับ หรือว่าถ้าชอบทรงแบบนี้ก็แคปรายละเอียดส่งมาคุยกับผมในข้อความได้เลยนะครับ ต้องการที่จะแต่งแบบนี้ก็ยินดีครับ หรือลูกค้าต้องการรถสีอื่นนะครับ อย่างรุ่นนี้มีรถอยู่ 3 สีนะฮะ นอกจากสีเทาเอลบูธแล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงิน แล้วก็มีสีขาวนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของท่านนะครับ ว่าท่านชอบรถสีอะไรนะครับ ตรงนี้นี่ฮะกับสีเทาเนี้ยสี เทาเอลบูธหรือสีเทาแลมโบเป็นสีที่ถ่ายรูปค่อนข้างยากนะครับ เวลา ไม่มีแสงก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามีแสงก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งหรือว่ามืดไปเลยอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นสีที่ถ่ายรูปค่อนข้างยากนะครับ บางทีลูกค้าถามว่าทำไมสีรถจริงกับสีที่ถ่ายรูปไม่ตรง ตอบยากครับตรงนี้ต้องอยากให้ลูกค้ามาเห็นด้วยตาของท่านเองนะครับ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มบานหน้า 40% แล้วก็รอบคัน 60% นะครับ พร้อมคิ้วกันสาดให้แบบนี้นะฮะนี่ฮะอันนี้ก็คือฟิล์ม 40% 40% ก็คือค่อนข้างจะใสอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ลูกค้าก็คือกังวลเรื่องการขับขี่ตอนค่ำกลางคืนนะครับ ก็อยู่ที่สายตาของท่านเนาะตรงนี้การติดฟิล์ม ส่วนรายละเอียดด้านในนะครับเนี่ยฮะ รุ่นแคป ก็ทุกอย่างเดิมหมดนะครับจากโรงงานนะครับ มี หน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วให้ครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับก็จะเหมือนเครื่อง 1.9 ทุกอย่างนะครับเกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะครับสำหรับเกียร์ธรรมดาก็ มีให้แต่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับซึ่งยนต์ 2.2 นะครับเป็นกุญแจรีโมทให้นะครับรุ่น L แบบนี้เนี่ยฮะ นี่เป็นกุญแจ รีโมทให้นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ยูโร 5 นะครับก็จะมีตัว DPD นะครับนี่จะมีตัว กดเพื่อขจัดคราบเขม่านะตรงนี้ครับ มีปุ่มกดให้สำหรับเครื่องยนต์ที่เป็นยูโร 5 นะครับแล้วก็มี ตำแหน่งปรับ สูงต่ำของไฟหน้านะครับเพราะอันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับตรงนี้ เนี่ยครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ติดให้สำหรับลูกค้านะครับ ก็จะมี กล้องบันทึกการเดินทางนะครับอันนี้เราติดตั้งให้สำหรับลูกค้าทุกรายครับที่รับรถจากที่นี่นะครับก็เป็น เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเกิด การชนด้านหน้าก็จะมีกล้องบันทึกเราสามารถเอา memory ออกมาดูเหตุการณ์ได้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเวลาลูกค้าสตาร์ทเครื่องกล้องก็จะติดด้วยเวลาลูกค้าดับเครื่องกล้องก็จะดับด้วยนะครับตรงนี้ ก็เป็น รายละเอียดที่สิ่งที่ลูกค้าได้รับนะครับสำหรับการที่ลูกค้าทำเรื่องกับที่นี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะที่ต้องการจะทำเรื่อง ก็ทักเข้ามาหาผมได้ฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับณวันนี้นะวันที่ถ่าย คลิปวันนี้ก็คือวันที่ 23 นะครับลูกค้ายังมีเวลาอยู่นะครับก็คือไฟแนนซ์จะหยุดเซ็นถึงวันที่ 27 ธันวาคมนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันหลังปีใหม่นะครับ คร่าวๆที่ไฟแนนซ์แจ้งมาก็คือ ผล การพิจารณานะครับก็ค่อนข้างจะมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะยากขึ้นนะครับสำหรับปีหน้านะครับก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกทีนะฮะถ้าลูกค้าท่านใดที่ ยังไม่ทำเรื่องนะครับก็เดี๋ยวรอหลังปีใหม่ก็มาคุยรายละเอียดกันว่าการทำไฟแนนซ์จะยากขึ้นกว่าปีนี้ไหมนะครับก็ตรงนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับแต่คร่าวๆก็คือแนวโน้มน่าจะยากขึ้นนะครับตรงนี้แล้วส่วนรายละเอียด รุ่นอื่นๆนะครับก็ยังมีนะถ้าลูกค้าสนใจเป็นรุ่น4ประตู เป็นแคปยกสูง4ประตูยกสูงหรือว่าเป็นรถ7ที่นั่งหรือ MU-X อย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถสอบถามผมเข้ามาได้นะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่กรุงเทพปริมณฑลใกล้ๆผมหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับภาคเหนือภาคอีสาน ภาคตะวันออกภาคตะวันตกก็ยินดีให้บริการทั่วทุกภาคนะครับก็ล่าสุดมีลูกค้าที่บึงกาฬทำเรื่องมาก็เดี๋ยวรอไฟแนนซ์ผ่านก็เดี๋ยวผมก็ไปส่งลูกค้าที่จังหวัดบึงกาฬนะครับก็เดี๋ยวได้ไปเที่ยวด้วยได้ไปส่งมอบรถด้วยทำงานด้วยก็ ยินดีครับยินดีให้บริการลูกค้าทั่วทุกภาคนะครับการทำไฟแนนซ์เช่นเคยนะครับเมื่อลูกค้าไม่สะดวกเดินทางเรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์ วิ่งไปหาลูกค้านัดหมายแล้วก็สามารถทำเรื่องที่โซนที่ลูกค้าอยู่ได้เลยนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาที่กรุงเทพหรือปริมณฑลที่ผมอยู่นะครับ ลูกค้าขอแค่รับโทรศัพท์เจ้าที่แล้วก็เดี๋ยวเจ้าที่วิ่งไปหาแล้วก็เซ็นเอกสารได้เลยนะครับ ตรงนี้นี่คือความสะดวกสบายนะครับสำหรับการทำเรื่องในยุค 5G แบบนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางนะครับ ขอแค่ลูกค้ามีโทรศัพท์สามารถติดต่อสื่อสารได้นะครับ ทุกอย่างก็คือ ชัดเจนนะครับเบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์โทรของเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ลูกค้ารับสายจะไม่มีกดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือโทรรับสายแล้วก็เดี๋ยวนัดไปเจอกันหน้างานอีกทีแค่นั้นเองนะฮะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ ก็บ๊ายบายครับ มาถ่าย คลิปรถสวยๆก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไปส่งมอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมก็ถ่ายคลิปการส่งมอบให้ชมเนาะกับเจ้าของรถท่านนี้นะครับ ที่ ได้ออกแบบได้ทำเรื่อง สั่งซื้อที่ผมนะฮะตรงนี้ก็เดี๋ยวเจอกันวันส่งมอบรถส่วนวันนี้ก็บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับว่าผมจะไปถ่ายรถรุ่นไหนแล้วก็เอารุ่นไหนมาทำคอนเทนต์ก็เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ